วันนี้มาทำบุญที่วัดหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ ก็คือวัดธรรมมงคล จัดเตรียมสังฆทานมาสามชุดสำหรับสามคนนะฮะพ่อแม่ลูก นี่มีหลวงพ่อหลวงพี่นั่งรับสังฆทานอยู่ วันนี้น้อยนะ นั่งรับอยู่สององค์ แต่ผมก็ไม่ได้เข้าวัดมาหลายปีแล้วนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าตอนหลังเนี่ย เอ่อเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง แต่ว่าที่แน่ๆนี่ก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะวัด แล้วก็นี่ครับมีรูปของหลวงพ่อวิริยังที่สร้างเพิ่มขึ้นมา หลังจากที่ท่านละสังขารไปแล้วนะครับ เชิญชวนทำบุญนะครับ งานบูรณะพระเจดีย์พระวิริยะเจดีย์ไอ้ผมก็แหมจำชื่อจริงไม่ได้ของพระเจดีย์แต่เอาเป็นว่าเป็นพระเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ที่วัดธรรมมงคลนะครับ โดยหลวงพ่อวิริยังเนี่ยท่านได้สร้างไว้ตอนนี้ก็ได้ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะ ตั้งแต่ตามอายุการใช้งานแผ่นดินก็เพิ่งไหวมา จะเห็นเป็นรอยแตกรอยร้าวแล้วก็สีกระเทาะเป็นจุดๆนะครับ ก็มาร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกันได้นะครับ ตารางเมตรละ สามร้อยบาท แต่ว่าผมนี่ทำไม่ถึงตารางเมตรครับ <laughs> ทำไปหนึ่งร้อยแปดบาท ก็เชิญทุกท่านมาอนุโมทนา ยังหายังหามุมถ่ายจนได้ครับ เอาละเนื่องจากว่ารถติดนะผมออกไม่ได้ก็ถือโอกาสถ่ายเลยพระวิริยะมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุที่หลวงพ่อวิริยังท่านได้สร้างไว้ให้กับประเทศไทยเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้วิวสุดๆเลยสวยมาก แม่ลงมือเลย หลังจากทำบุญแล้วเสร็จที่วัดหลวงพ่อวิริยังสิรินทโรนะครับ เราก็มาร้านครัวคุณกัน ทั้งลูกทั้งเมียปริ่มปลื้มปริ่มมากครับ จะได้มากินอะไรเนี่ยแม่ อันนี้คือยำอะไรนะ ยำถั่วพูครับเมนูโปรดเมีย แล้วก็ตำข้าวโพดก็เมนูโปรดเมียเหมือนกัน ส่วนอันเนี้ยไก่ย่างหนังกรอบของลูก แล้วก็นี่ก็เป็นคอหมูย่างนะครับ ส่วนข้าวเหนียวเนี่ยมีทั้งข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาว ตบท้ายกินแก้มกับโค้กเอาจัดเลยแม่ อย่าช้าอืมกินเลยกินเลยกินเลย ตักเลยจ้ะ ปรากฏว่าเมียนั่งเป็นแบบอยู่นานเนี่ยขยับไม่ได้ <laughs> ขยับไม่ได้ กินไม่ออกเลยครับนี่ตะกี้แม่สั่งอะไรเพิ่มไปนะ อะไรนะอ๋อไม่ได้สั่งนะ โอเค นี่ท่านผู้ฟัง ขอฟ้องหน่อยครับ ภรรยาผมเธอบ่นว่าเธอเหมือนนางแจ๋นต้องทำความสะอาดบ้าน แต่ว่าเป็นนางแจ๋นที่มีมูลค่าแพงมากก็คือนางแจ๋นมูลค่าหนึ่งแสนบาท เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังมีอะไรบ้าง ระหว่างที่ทำความสะอาดนี้เธอเปิดแอร์นะครับ ผมซื้อมาเนี่ย แอร์ LG ผ่อนนะครับ subscription เนี่ยประมาณ สาม สาม สี่หมื่นบาท แล้วเธอบอกว่าเธออยากจะได้เครื่องดูดฝุ่นนะนี่ผมก็ไปเอามาอีกนี่ก็นี่ก็อีกประมาณ สามสี่หมื่นบาทเหมือนกัน แล้วแล้วแล้วระหว่างที่เธอทำงานเธอสั่งผมว่าไงรู้ไหม ขึ้นไปข้างบนห้ามเลื่อนจอทีวีของแม่นะ นี่ เดี๋ยวจะไปบวกให้ดูว่ามันถึงแสนได้ยังไง คอยดูนะครับ ขึ้นมาที่ห้องนอน อ่า ดูนี่ครับ อ่า ทีวี LG คิว เน็ต นะครับ ตัวนี้ผ่อนไปอีก สี่ห้าหมื่นบาท แล้วมันจะไม่ถึงแสนได้ยังไงท่านผู้ฟังนางแจ๋นผม ถึงครับนางแจ๋นหนึ่งแสนบาทจริงๆ